สวัสดีครับแฟนหมัดมวยวันนี้กลับมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ศึกมวยไทยเพชรยินดีนะครับประจำวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่ม สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป การวิเคราะห์วิจารณ์ของเราจะวิเคราะห์วิจารณ์วันต่อวันนะครับวิจารณ์สดๆนะครับ พร้อมน้ำหนักมวยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับหรือกดกระดิ่งไว้ด้วยครับ เพื่อจะไม่พลาดการรับฟังวิเคราะห์วิจารณ์ทุกวัน หรือท่านไหนกำลังมองหาที่ลุ้นกีฬาลุ้นมวยพักยกนะครับอยากเปลี่ยนที่เล่นแอดมาเลยครับ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับการเงินมั่นคงปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะครับมีทีมงานไว้ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก็มาเข้าทัศนวิจารณ์วันนี้เลยกันนะครับศึกเพชรยินดีคู่ที่หนึ่ง พีรพัฒน์อึ่งอุบลพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสาม ลด ศูนย์จุดสาม พบกับเพชรสิริ เกียรตินิเวศพิกัด หนึ่งร้อยสิบสาม ปอนด์ ชั่งได้ หนึ่งร้อยสิบสามจุดสอง ลด ศูนย์จุดสอง เจ้าพีรพัฒน์ตัวนี้เป็นกระดูกการผ่านมวยดีนะครับ เป็นมวยในเครือทีมงานคนจัดนะครับเป็นมวยเข่าเดินล็อกลัดฟัดตีนะครับ ส่วนเจ้าเพชรสิริคู่ชกวันนี้เป็นมวยฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับเตะตั้งขวางคา สมองมวยเหลี่ยมมวยดีกว่านะครับ คู่ที่หนึ่งวันนี้ออกซอบไปที่ธีรพัฒน์อึ่งอุบลนะครับ ดูว่าหลักเหลี่ยม ดูว่า เดินบูเดินกีบเดินหลักเดินแทงนะครับ เดี๋ยวดูรูปร่างไล่เปรียบครับวันนี้ ซอบไปที่ธีรพัฒน์อึ่งอุบลจะเอาชนะคะแนนพงศิริเพชรศิริ เกียรตินิเวศไปได้นะครับคู่ที่หนึ่ง คู่ที่สองครับ เพชรพยัคฆ์ก้องธรณีมวยไทยพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบสามจุดแปด ขาด ศูนย์จุดสอง พบกับล้านก้าเกียรติไสยุทธนะครับพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์ ชั่งได้หนึ่งร้อยสิบหกจุดหนึ่ง ลด สองจุดหนึ่ง เพชรพยัคฆ์ก้อง ธรณีมวยไทยเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับ ส่วนล้านก้า เกียรติไสยุทธเป็นมวย เข่านะครับเดินขวางหน้าลันแทง ล็อกลัดฟัดตีนะครับวันนี้ดูได้ใหญ่ครับ คู่ที่สองออกซอบไปที่ ล้านก้าเกียรติไสยุทธจะเอาชนะคะแนน เพชรพยัคฆ์ก้องธรณีมวยไทย มาถึงคู่ที่สามนะครับรองคู่เอก เพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยสิบสี่ลด สองจุดศูนย์ พบกับเดชพานุสพงษ์อมร พิกัดหนึ่งร้อยสิบสองสร้างได้ หนึ่งร้อยสิบสองจุดเก้า ลด ศูนย์จุดเก้า เพชรอนุวัฒน์เป็นมวยเข่าครบเครื่องนะครับล็อกลัดฟัดตีขวางหน้านะครับ ส่วนเจ้าเดชพานุนะครับส่งมาห้าสิบกว่าไฟนะครับเป็นมวยเข่าบูดุดันนะครับขวางหน้าลันแทงเหมือนกัน วันนี้ดูว่าร่างกายดีกว่านะครับไล่สูงไล่ลอยกว่านิดๆคู่ที่สามผมออกซอบไปที่ เดชพานุสพงษ์อมร จะเอาชนะคะแนนเพชรอนุวัฒน์นออนุวัฒน์ยิม คู่ที่สาม มาถึงคู่ที่สี่นะครับคู่เอกนำรายการ เทิดเกียรติ สิทธิ์เจการนะครับพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองสร้างได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด จุดเจ็ด ขาด ศูนย์จุดสาม นะครับ พบกับเพชรลังกา กุ้ม โรงน้ำแข็งนะครับ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองสร้างได้หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสี่ลด ศูนย์จุดสี่ เทิดเกียรติเป็นมวยจังหวะฝีมือนะครับมีเข่าในล็อกลัดฟัดตี ส่วนเจ้า ส่วนเจ้าเพชรอลังการนะครับ เป็นมวยเข่าในล้วนๆครับ ล็อกรัดฟัดตีวงในเหนียวแน่นมีลูกขวางลูกยัดไส้นะครับ วันนี้ไล่เปรียบรูปร่างไล่สูงไล่ลอยแล้วก็สดกว่านะครับคู่นี้ผมออกซอบไปที่เพชรอลังการกุลงน้ำแข็งนะครับจะเอาชนะคะแนนเทิดเกียรติ สิทธิ์เจการไปได้ครับคู่ที่สี่ มาถึงคู่ที่ห้านะครับรอบที่สอง วันเฮงเกียรติชูไทยพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์สร้างได้ หนึ่งร้อยห้าจุดสอง ลด สองจุดสอง นะครับ พบกับแสงมรกตซอไซโยพิกัดหนึ่งร้อยสามปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยสี่จุดหนึ่งลด หนึ่งจุดหนึ่ง วันเฮงเป็นมวยเดินเตะขาต่อยหมัดนะครับอาวุธหนักแรงส่วนเจ้าแสงมรกตสอไซโยเป็นมวยเข่าล็อกรัดฟัดดีนะครับคู่นี้ผมออกซอบไปที่วันเฮง เกียรติชูไทยนะครับจะเอาชนะคะแนนแสงมรกตสอไซโยไปได้นะครับคู่ที่ห้า มาถึงคู่ที่หกก้องมณี ปอลุ่งโลด พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยสิบสี่จุดเจ็ดลด ศูนย์จุดเจ็ด พบกับขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่พิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่สร้างได้หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าลด หนึ่งจุดเก้าก้องธรณีเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายเตะต่อยซ้ายนะครับมวยฝีมือนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือ ส่วนเจ้าขุนศึกเป็นมวยเข่านะครับล็อกรัดฟัดตีวงในนะครับมีลูกขวางมีลูกกระตุกนะครับ คู่ที่หกผมออกซอบไปที่ขุนศึกเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับจะเอาชนะคะแนนก้องมณี ปอลุ่งโลดไปได้ครับ มาถึงคู่ที่เจ็ดนะครับรองคู่เอกรอบสอง เสียบขาดปอพงสว่างพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งลด ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ พบกับเพชรหนึ่งตอสุรัตน์ พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดจุดสี่ลด ศูนย์จุดสี่ คู่นี้เคยเจอกันมานะครับเสียบขาดเคยเอาชนะมาหนึ่งครั้งนะครับ เสียบขาดเป็นมวยตื้อเตะขาต่อยหมัดล็อกรัดฟัดตีนะครับ ส่วนเจ้าเพชรน้ำหนึ่งเป็นมวยจังหวะฝีมือเตะตั้งขวางคานะครับ คู่นี้ผมยังออกซอบไปที่ เสียบขาดปอพงสว่างครับจะเอาชนะเพชรน้ำหนึ่งตอสุรัตน์ไปได้ครับคู่ที่แปด ไอ้คู่ที่เจ็ดนะครับมาถึงคู่ที่แปดครับคู่เอก รอบที่สองนะครับเป็นการชิงแชมป์กันนะครับ สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับ พิกัดหนึ่งร้อยสิบสามปอนด์สร้างได้หนึ่งร้อยสิบสามสร้างได้หนึ่งร้อยสิบหกจุดหกลด หนึ่งจุดหก พบกับน้องบิวจิตเมืองนนท์ พิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้ามาเท่าพิกัดนะครับ สมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าเป็นมวยจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนะครับสมองมวยดีอาวุธมวยดีนะครับ ส่วนน้องบิวจิตเมืองนนท์ก็เป็นมวยจังหวะฝีมือเหมือนกันครับเตะตั้งขวางคา จังหวะหลักเหลี่ยมนะครับ คู่นี้ดูได้เสียครับผมยังออกซอบไปที่น้องบิวจิตเมืองนนท์นะครับจะเอาชนะสมรักน้อยมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าไปได้ครับ คู่ที่แปด มาถึงมวยรักมวยชอบสามตัววันนี้เน้นๆนะครับตัวที่หนึ่งครับเดชพานุสพงษ์อมร ตัวที่สองเพชรลังกา คุลงน้ำแข็งนะครับ ตัวที่สามน้องบิวจิตเมืองนนท์ครับ มวยรักมวยชอบสามตัวเน้นๆนะครับเอาไปกดเลทกดพักยกกันได้นะครับ เป็นไงบ้างครับมุมมองทัศนวิจารณ์มวยวันนี้ถ้าชอบการวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมาไม่อ้อมค้อมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำด้วยนะครับ พิเศษท่านไหนอยากได้ทีเด็ด หรือวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครกดเข้าร่วมที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับหรือ add ไปที่ พี เจ หนึ่งหกแปด นะครับอย่าลืมใส่ at ด้วยนะครับเรามีทีมงานส่งตรงให้ทุกวันนะครับวิเคราะห์วิจารณ์สดก่อนใครแน่นอน กลับมาพบกันใหม่ครับคลิปหน้ากับมวยเด็ดเจ็ดย่านน้ำวิเคราะห์วิจารณ์สืบลึกทุกมุมมวยวันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ